โลกดิจิทัลนั้นสามารถสร้างเส้นทางสู่ชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว แต่ก็เผยให้เห็นความมืดมิดของผู้ที่เฝ้าติดตามอยู่เบื้องหลัง การสรุปเนื้อหาคดีต่อไปนี้ คือการเจาะลึกความจริงที่น่าตกใจ เบื้องหลังการเสียชีวิตของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ชาวเกาหลีใต้ ยุนจีอา ติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสี่ ปี ถูกพบเสียชีวิตในเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากมีรายงานว่าหายตัวไปจากการไลฟ์ประจำวัน จี อาร์ มีผู้ติดตามบนแพลตฟอร์มโซเชียลมากกว่า สามแสน คน ผู้คนรู้จักเธอในฐานะหญิงสาวที่มอบพลังบวก และมีความมุ่งมั่นในการไลฟ์สดทุกเช้า การไลฟ์ครั้งสุดท้ายของเธอเกิดขึ้นที่เกาะยองจง เมืองอินชอน ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร การหายตัวไปอย่างกระทันหันของหญิงสาวที่มีวินัยในการทำงาน ได้สร้างความประหลาดใจแก่แฟนคลับ จนกระทั่งมีการพบศพในอีกสองวันต่อมา แต่ตอนแรกเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ จนกระทั่งหลังจากตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จึงได้ผลชี้ชัดว่าร่างไร้วิญญาณร่างนี้คือ จี อาร์ การพบศพของ จี อาร์ นำไปสู่การสืบสวนที่มุ่งเป้าไปยังความสัมพันธ์ในโลกออนไลน์ ท่ามกลางแฟนคลับนับแสน เจ้าหน้าที่ได้พุ่งความสนใจไปที่ชายวัย ห้าสิบ กว่าปีคนหนึ่ง ที่ชื่อนายชเว ซึ่งใช้ชื่อในโลกออนไลน์ว่า Black Cat นายชเว เริ่มต้นจากการเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ เขาเคยมอบเงินสนับสนุนจำนวนมากถึงหลักล้านวอน ให้แก่ จี อาร์ ผ่านการไลฟ์สด การกระทำดังกล่าวทำให้เขาเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วในกลุ่มแฟนคลับ และเป็นที่ร่ำลือกันว่าชายคนนี้มีฐานะร่ำรวยมาก หลังจากสร้างความเชื่อมั่นผ่านการสนับสนุนด้านการเงินแล้ว นายชเวได้ติดต่อไปหา จี อาร์ เป็นการส่วนตัว เขาสร้างภาพลักษณ์แนะนำตัวเองว่าเป็น ซี อี โอ บริษัท ไอ ที ที่เชี่ยวชาญการคุมระบบของแพลตฟอร์ม และเสนอโอกาสทางธุรกิจที่น่าดึงดูดใจให้กับ ติ๊กต็อกเกอร์สาว นายชเวได้ให้คำมั่นสัญญาว่า เขาสามารถปั้นยอดผู้ติดตามของ จี อาร์ ให้ทะลุ หนึ่ง ล้านคนได้ โดยแลกกับการเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ จี อาร์ ซึ่งมีความฝันในการเป็นนักแสดง จึงตัดสินใจเซ็นสัญญาและตกลงร่วมงานกับเขา นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอ หลังจากเซ็นสัญญาแล้ว นายชเวก็ได้เข้ามาควบคุมการทำงานของ จี อาร์ อย่างสมบูรณ์ เขาบีบให้เธอมีตารางไลฟ์สดที่หนักและถี่กว่าเดิมมาก แต่การควบคุมไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องงาน นายชเวยังล่วงล้ำชีวิตส่วนตัวของ จี อาร์ โดยการใช้แอปพลิเคชันเพื่อติดตามตำแหน่งของเธออย่างเข้มงวด การกระทำที่เกินขอบเขตนี้ทำให้อินฟลูเอนเซอร์สาวเกิดความเครียดอย่างหนัก จนครั้งหนึ่งเธอเคยถึงขั้นร้องไห้ออกมากลางไลฟ์สด ขณะที่ จี อาร์ กำลังถูกกดดันอย่างหนัก เธอเริ่มรู้สึกว่าคำสัญญาของนายชเวไม่ได้เป็นจริงตามที่กล่าวไว้ เพราะยอดผู้ติดตามของเธอแทบไม่มีความแตกต่างจากเดิมเลย ในทางตรงกันข้าม เธอกลับต้องแบกรับภาระงานหนักขึ้น และต้องแบ่งรายได้ให้กับหุ้นส่วนที่เริ่มมีพฤติกรรมก้าวร้าว แต่ความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ ตัวตนทั้งหมดของนายชเวเป็นเรื่องโกหก เขาไม่ใช่ ซี อี โอ บริษัท ไอ ที ที่ร่ำรวยอย่างที่สร้างภาพ นายชเวกำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สินจำนวนมหาศาล บ้านของเขากำลังจะถูกยึดและขายทอดตลาด แหล่งรายได้เดียวที่เขาสามารถควบคุมได้ และช่วยให้เขารอดพ้นจากสถานการณ์ทางการเงินที่ย่ำแย่ จึงมีเพียงรายได้จาก จี อาร์ เท่านั้น เมื่อ จี อาร์ แสดงความประสงค์ที่จะยุติสัญญา การกระทำของเธอจึงเท่ากับตัดทางรอดสุดท้ายของนายชเว ทำให้เขายอมปล่อยเธอไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด สุดท้าย ความตึงเครียดของทั้งสองฝ่ายก็มาถึงจุดแตกหักในช่วงวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด กันยายน ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่นายชเวต้องสูญเสียบ้านไป ในวันที่ สิบ กันยายน กล้องวงจรปิดในเมืองอินชอน สามารถจับภาพการเผชิญหน้าระหว่างนายชเวกับ จี อาร์ ได้ ภาพแสดงให้เห็นว่านายชเวคุกเข่าลงต่อหน้าหญิงสาวอย่างหมดหวัง ซึ่งถูกตีความว่าเป็นการอ้อนวอนไม่ให้เหยื่อยกเลิกสัญญา แต่การขอร้องไม่เป็นผล ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หลังจากการไลฟ์สดครั้งสุดท้ายของ จี อาร์ จบลง หญิงสาวได้ยืนยันความประสงค์ที่จะยุติสัญญาอย่างเด็ดขาด การถูกปฏิเสธพร้อมกับการสูญเสียฐานะในโลกจริง ทำให้นายชเวถึงกับสติแตกและก่อเหตุร้ายขึ้น การฆาตกรรมเกิดขึ้นภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที หลังจากการไลฟ์สดครั้งสุดท้ายของ จี อาร์ สิ้นสุดลง หลังจากการฆาตกรรมยุนจีอา ภายในเวลาอันสั้น นายชเวก็ได้ทำการอำพรางคดี ผู้ก่อเหตุมีความพยายามที่จะปกปิดร่องรอยอาชญากรรม โดยการนำร่างของเหยื่อออกจากสถานที่เกิดเหตุทันที จากนั้น นายชเวได้ขับรถมุ่งหน้าไปยังเชิงเขามูจู จังหวัดชลาเหนือ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่อินชอนหลายร้อยกิโลเมตร การเดินทางที่ไกลและซับซ้อนนี้มีเจตนาเพื่อทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสับสน บันทึกการเดินทางแสดงให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุได้จอดแวะตามจุดต่างๆ ถึง แปด ครั้งระหว่างทาง การจอดรถหลายครั้งนี้เชื่อว่าเป็นการเปลี่ยนเส้นทาง หรือเลือกจุดทิ้งศพที่ไม่ให้ง่ายต่อการติดตาม ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการเบี่ยงเบนการสืบสวน และจัดฉากให้การตายของเหยื่อดูคล้ายอุบัติเหตุ อย่างไรก็ตาม การกระทำที่ซับซ้อนนี้ก็ไม่ได้ช่วยปกปิดการฆาตกรรมได้ และนำไปสู่การจับกุมได้อย่างรวดเร็ว แม้ความพยายามในการอำพรางคดีจะมีอยู่หลายขั้นตอน แต่เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาเพียง สิบสี่ ชั่วโมง หลังการพบศพเพื่อจับกุมนายชเว การวิเคราะห์ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ และเส้นทางการเงินนำไปสู่การเชื่อมโยงกับผู้ต้องสงสัยได้อย่างรวดเร็ว หลังการจับกุมและเป็นข่าวใหญ่ก็มีเรื่องราวที่น่าตกใจจากบุคคลอื่นตามมา ติ๊กต็อกเกอร์สาวรายอื่นได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวว่า พวกเธอเคยตกเป็นเหยื่อของนายชเวมาก่อน ผู้เสียหายรายอื่นเล่าว่า นายชเวใช้กลยุทธ์เดียวกันในการหลอกลวง โดยอ้างตนเป็นผู้มีอิทธิพลทางธุรกิจ และผู้เชี่ยวชาญด้านแพลตฟอร์ม แต่เมื่อพวกเขาเซ็นสัญญาแล้ว นายชเวจะเข้ามาบงการชีวิตและตารางงานทุกอย่าง หากไม่ทำตามคำสั่งจะถูกด่าทอด้วยถ้อยคำที่รุนแรง และถูกคุกคามอย่างหนัก เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่านายชเวได้ใช้รูปแบบการล่าเหยื่อซ้ำๆกับเหล่าครีเอเตอร์ที่ต้องการความสำเร็จและเงินทุน นอกจากนี้การสืบสวนเชิงลึกยังเผยให้เห็นประวัติอาชญากรรมที่ติดตัวของนายชเว โดยเมื่อเดือนธันวาคมปีก่อนหน้าการฆาตกรรม จี อาร์ เขาเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย และกักขังติ๊กต็อกเกอร์หญิงวัย ยี่สิบ ปี นายชเวได้ขังหญิงสาวคนดังกล่าวไว้ในบ้าน เพื่อบีบบังคับให้เธอทำงานภายใต้การควบคุมของเขา โชคดีที่เหยื่อรายนี้สามารถหนีรอดออกมาได้และเข้าแจ้งความ แม้จะมีพฤติกรรมรุนแรงและมีคดีติดตัว แต่ผู้ต้องหาคนนี้กลับได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากชั้นศาลในเวลานั้น การตัดสินใจดังกล่าวทำให้สังคมต้องตั้งคำถามอย่างรุนแรงต่อความล้มเหลวของกระบวนการยุติธรรม ผู้คนจำนวนมากมองว่า หากระบบกฎหมายสามารถควบคุมและตัดสินลงโทษผู้ก่อเหตุจากคดีเก่าได้อย่างเด็ดขาด เหตุการณ์ฆาตกรรมยุนจีอาก็อาจจะไม่เกิดขึ้น คดีการเสียชีวิตของยุนจีอาได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อวงการอินฟลูเอนเซอร์และผู้สร้างคอนเทนต์ในเกาหลีใต้ เหตุการณ์นี้ทำหน้าที่เป็นอุทาหรณ์อันน่ากลัวที่แสดงให้เห็นว่าภัยคุกคามในโลกออนไลน์ สามารถก้าวข้ามมาสู่โลกจริงได้อย่างไร ผู้คนเริ่มตระหนักถึงความเสี่ยงที่มาพร้อมกับความสำเร็จ โดยเฉพาะความเสี่ยงจากการติดต่อกับบุคคลแปลกหน้าที่มีการควบคุมสูง หลังจากคดีนี้ผู้สร้างคอนเทนต์จำนวนมาก โดยเฉพาะผู้หญิงได้เพิ่มความระมัดระวังในการรับข้อเสนอทางธุรกิจ การเลือกหุ้นส่วน และการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวแก่แฟนคลับ VIP คดียุนจีอาได้จุดประเด็นสำคัญในสังคมเกาหลีใต้ ถึงความจำเป็นในการมีมาตรการคุ้มครองทางกฎหมายที่เข้มงวดมากขึ้นสำหรับบุคคลสาธารณะในโลกดิจิทัล เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องราวความหลงใหล และการควบคุมเกินขอบเขต จบลงด้วยโศกนาฏกรรมเช่นนี้ คดีฆาตกรรมยุนจีอา กลายเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจอย่างไม่เคยมีมาก่อน การพิจารณาคดีได้ดำเนินไปภายใต้การจับตาของสาธารณชน เนื่องจากมีการเชื่อมโยง ระหว่างปัญหาทางเศรษฐกิจของผู้ก่อเหตุ กับการแสวงหาผลประโยชน์ และการควบคุมเหยื่อในโลกออนไลน์ สามได้รับฟังหลักฐานจากเหยื่อรายอื่น และข้อมูลที่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของนายชเว ว่าไม่ใช่เพียงอาชญากรที่มีหนี้สินท่วมตัว แต่ยังเป็นผู้ล่าเหยื่อที่ใช้ความต้องการของครีเอเตอร์เป็นเครื่องมือ แม้ว่าคดีจะยังอยู่ในขั้นตอนทางกฎหมาย แต่การเสียชีวิตของอินฟลูเอนเซอร์สาว ก็ได้ทิ้งบทเรียนราคาแพงไว้ให้แก่สังคม มันตอกย้ำให้เห็นว่า ตัวตนเสมือนที่สร้างขึ้นในโลกออนไลน์นั้น อาจกลายเป็นจุดอ่อนที่อันตราย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิดและความหลงใหลที่มาจากโลกจริง การสูญเสียครั้งนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการสร้างกำแพงป้องกันตัวเองบนโลกดิจิทัล เพื่อไม่ให้ความฝันในการเป็นคนดัง ต้องกลายเป็นเหยื่อของคนที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับเรื่องราวโศกนาฏกรรมของยุนจีอา ติ๊กต็อกเกอร์สาว ที่ถูกฆ่าชีวิตด้วยความหลงใหลเกินขอบเขต และความโลภที่มาจากความมืดมิดของโลกออนไลน์ บทสรุปของคดีนี้ตอกย้ำถึงความสำคัญของการสร้างกำแพงป้องกันตัวเองในโลกดิจิทัล คอมเมนต์บอกเรานะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทหน้าที่นี่ Mythic Goat